สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้จะมาพูดถึง glam rock
Glam rock โอเค
glam rock คืออะไรครับอาจารย์
อย่าเลยเข้าเรื่องเดียวาเข้าเรื่องกันเถอะ
โอเคครับอ่าวันนี้เพิ่นมีคำถามนะครับจากทางบ้านนะครับเรื่อง
อืม
Jazz Harmony นะครับ Jazz Harmony ต่างจาก Harmony เพลงทั่วไปไหมครับ
กับ harmony เพลงทั่วไปเนี่ย
อาจารย์เอิร์ธ
อ่าไม่ต่างนะ jazz harmony เหมือนกัน แต่ว่าไอตัว jazz harmony เนี่ยมันจะมีลูกเล่นเยอะกว่า อ่า
อยากยกตัวอย่างเช่น ถ้าเป็นคอร์ด C triad กับ C major เซเว่น อ่า มันต่างกันที่ตรงไหนพี่ ถามแบบคนไม่รู้เลย
อ๋อถ้า ถ้าอย่างนั้นอย่างพื้นๆอย่างนั้นเลยเนี่ยมันก็คือมีโน้ตเพิ่มมาตัวหนึ่งตัวที่เจ็ดอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะสมมุติว่า
เออ
โครงสร้างอะครับพี่
โครงสร้าง ใช่ไหมโครงสร้างก็ <laughs> triad ก็เป็นหนึ่งสามห้าไง
อ่า ใช่
เป็น arpeggio ก็เป็นหนึ่งสามห้าเจ็ด
อ่าฮะ
แค่นั้นแหละ
นี่ผมถามแบบคนแบบไม่รู้เลย แบบเป็นเด็กเด็กไม่รู้เลย
เออ ไอหนึ่งสามมันไอหนึ่งสามห้าหนึ่งสามห้าเจ็ดเนี่ยก็คือตัวโน้ตในสเกลที่เราเรียงเรียงกันมามันจะมีตัวที่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดจนถึงตัวที่แปดคือ octave ของมัน
อือฮึ
อืม
งั้นอย่างแรกเลยเจาะที่ คุณภาพของคอร์ดก่อน เสียงอ่ะ มันเป็นยังไงพี่ ลองเล่นให้น้องๆฟังหน่อยได้ไหมน้องๆ
เสียงใช่ไหมอ่ะลองดู
สมมติ C triad เลย C triad เลย
C triad อ่า
Mama just kill the man
อ่า จริงอย่างเสียงแบบ triad จะค่อนข้างแข็งแรงกว่า
อ่า อ๋อเหรอฮะ
อืม ถ้าเป็นอ่า arpeggio หรือเซเว่นเนี่ย
ถ้า C major เซเว่น
มันจะค่อนข้างเกลาเยอะมันจะ
แล้วก็จะตุยตุย หน่อยหน่อยไหม
ใช่มันจะมีความรู้สึกว่ามันสามารถ move ไปคอร์ดอื่นๆง่าย
อืม
อืม
แต่ว่าในแง่ของความต่างก็คือไม่ต่าง ใช่ไหมพี่
ก็ในแง่ของการเขียนการใช้ใช่ไหม
อือฮึ
ไม่ต่างนะไม่ต่างนะแต่ว่ามันจะมีลูกเล่นเล็กๆน้อยๆอย่างเช่น triad เนี่ยมันจะ เป็นส่วนประกอบของ dominant ก็ได้ หนึ่งสามห้าใช่ไหมพอเป็น arpeggio หนึ่งสามห้าแล้วมันเป็นแฟลตเจ็ดบางทีพอมันเป็นแค่ triad มันมีแค่หนึ่งสามห้าไง เราก็เอาจุดตรงนั้นบางทีมาเป็นลูกเล่น trick ในการเขียนเพลงหรือหรือเรียบเรียง harmony ก็ได้ อืม
โอเค คราวนี้อยากให้พูดถึง Diatonic Triad ที่มันเป็น
ใน
ของอ่าเพลงพ็อปทั่วๆไปดีกว่า กับ
อ่าโอเค
แจ๊สมันต่างกันยังไงบ้างครับ
อืมก็ไม่ต่าง <laughs> diatonic triad ก็คืออ่า คอร์ดในคีย์ดีกว่าเรียกว่าคอร์ดในคีย์ดีกว่าทั้ง diatonic triad หรือ diatonic arpeggio เนี่ยเขาเรียก diatonic chord
ครับ
เออมันก็จะ เป็นการเอาโน้ตในคีย์เนี่ยมา เรียงแบบโน้ตเว้นโน้ตน่ะ
อ๋อ
เป็นคอร์ดขึ้นมาอย่างเช่นเรามีคีย์ C มันก็จะเรียงโน้ตนี้โดเรมีฟาซอนลาทีโดถูกไหม
อ่าฮะ
คอร์ดแรกคอร์ดอ่าคอร์ดหนึ่ง major อย่างเงี้ย
อืม
มันก็จะเป็นแบบหนึ่งสามห้าเจ็ด
อ่าฮะ
ถูกป่ะเริ่มด้วยตัว root ของมันนั่นคือตัวแรก
ใช่แต่ quality ไอ้ชื่อของมันก็จะเป็น major
อ่าถ้าเป็น
แต่พอเป็นอันนี้เป็น major seven นี่ใช่ไหมโดมิแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเป็น
ใช่
triad
เป็น triad ก็เป็น
diatonic ก็จะเป็นแค่แค่หนึ่งสามห้าแค่นึง
สามห้าอ่ะ
ซาวก็จะต่างกันเหมือนตัวอย่างครั้งแรก
อืม นี้
โครงสร้างการวางก็เหมือนกันดิใช่ไหมหนึ่ง หนึ่งสี่เป็น major ใช่ไหมครับ
หนึ่งสี่อ่าหนึ่งสี่
major
major
สองสามหก minor นะ
อ่า
ถ้าใน
ใช่
ใช่ไหมครับ
หนึ่งสี่
แต่จะมีตัวที่เป็น dominant seven ที่เหมือนกันตัวที่ห้า
เป็นห้าอืม
แล้วก็ตัวเจ็ดที่ต่างชัดเจน ใช่ไหมครับตัวเจ็ดตัวเจ็ดของ
อ่าตัวเจ็ด
diatonic ที่เป็นที่เป็น triad จะเป็นตัวอะไรครับอาจารย์
เป็น diminished
ช่วยเล่น sound diminished ให้เด็กๆฟังหน่อย
diminished เหรอก็มันอ่าก็จะเป็นโดเป็นอะไรดีล่ะ เป็นนี้เป็นนี้
ประกอบด้วยตัวอะไรครับอาจารย์
หนึ่งสามห้าไง
หนึ่งสามห้ากับหนึ่งมันมันถ้าเกิด diminished มันเป็นหนึ่งแฟดสาม
เออหนึ่ง
แฟดห้า
หนึ่งแปดสามแปดห้า
ใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดเป็น
ใช่ใช่ใช่
half diminished หรือว่าที่มันอยู่ในดออ่า อะไรนะอยู่ใน diatonic ของ seven มันจะเป็น minor seven flat five
งั้น flat five
ก็จะประกอบด้วยโน้ต
หนึ่งแฟดสามแฟดห้าแฟดเจ็ด
ช่วยเล่นให้เด็กๆฟังหนะครับ
งั้นเนี่ย
อ่า
อ่านี่เป็น
เล่นสลับกันนะครับอ่า
B
diminished diminished อ่า minor seven flat five
เดี๋ยวนะนี้ นี่ minor seven five
อ่า minor seven five diminished ครับ ขอ diminished
diminished เล่นไงวะ <laughs> diminished เล่นงี้อ่าเล่นงี้
<laughs> อ่าได้ไหม
อ่าก็ตัดตัวเจ็ดออก
อ่า ครับก็จะเป็น
อืม
อะไรนะ quality คล้ายๆกัน
ประมาณนั้นประมาณนั้น
ซึ่งอันนี้ผมถามนิดนึงสมมุติว่า ผม อันนี้ถามแบบ แบบชาวบ้านเลยนะ
อืม
ผมเปิดคอร์ด tab
เปิดคอร์ด tab
เจอคอร์ด major seven แต่จำผมจับเป็นว่ะเดี๋ยวก่อนนะเอาถ้าเกิดผมจับไม่เป็น สมมติเพลงอะไรก็ตามผมจับ major seven ไม่เป็นผมสามารถจับ C triad แทนได้ไหมครับ
Major seven ไม่เป็น
ถ้าเกิดผมเปิดคอร์ด tab เพลงป๊อปเพลงไทยสักหนึ่งเพลงเนี่ยผม
ได้ได้ได้
เพราะมันก็ไม่ได้ไม่ได้ต่างกันจน นักจนจนเห็นชัด
ก็ก็ต่างแหละแต่ก็เล่นได้
ทนทนไป
อืมเล่นได้มันก็แข็งแข็งหน่อยความเพราะเพลงมันก็ drop drop ลงมา
อ๋อ เพราะฉะนั้น ถ้าอยากเล่นได้ต้อง
ต้อง ต้องเล่นให้ได้ครับ <laughs> ก็ต้องจับให้ได้
คุณ คุณไม่ทำให้ยอดขายโรงเรียนเยอะขอใหม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขออีกทีนะครับผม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 บีบบีบไว้ก่อนถ้าเล่นไม่ได้ควรจะต้อง
อ่า เล่นให้ได้ครับ
คุณถามผมเดี๋ยวผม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 ตอบแบบโรงเรียนให้ดู
เอาโอเคถ้าเล่นไม่ได้คุณจะต้อง
เรียนที่โรงเรียนนะครับศูนย์ แปด หก สาม เก้า สอง หก ห้า ห้า หนึ่งนะครับติดต่อไปที่โรงเรียนเราได้นะครับ
งานไข่ต้องมา
อ่า คุณนี่ไม่ได้แต่ผมสอนเนี่ยผมผมวีพูดเอง โอเคนะครับอาจารย์มีอะไรจะเสริมเรื่องอ่าอ่า
อ่ะนะ
harmony ที่เป็นแจ๊สกับกับกับป๊อปอีกไหมครับ หรือว่าพอละ พอกันที
จริงๆมันจริงๆมันค่อนข้างยาวถ้าพูดถ้าพูดเยอะเพราะมันจะมีอ่าอย่างอย่างน่าจะถามว่าป๊อปกับแจ๊สเนี่ยที่บอกเหมือนกันแล้วมันต่างกันตรงไหน
ครับ อือฮึ
มันก็จะอย่างของแจ๊สมันจะมีลูกเล่นอย่างเราสามารถยืม
ครับ
ยืมจากคีย์นู้นคีย์นี้มาได้
แล้วแล้วแล้วคืนไหมครับ
ก็แล้วแต่บางทีมันก็ move คืนบางทีก็ไปเลย
อ๋อ ยืมเราสามารถยืมเพื่อนได้
ใช่แล้วก็หายไปเลย ดูว่ายืมเยอะไหมถ้ายืมเยอะก็หายไปเลยยืมนิดๆก็ย้อนกลับมาเข้าคีย์เดิมเป็นการ
ครับ
release อ่า
โอเคนะครับ ก็น่าจะตอบคำถามเรื่อง Harmony ของป๊อปกับแจ๊ส
อืม
ได้ค่อนข้างไม่เคลียร์หรอก
ค่อนข้างคลุมเครือ
<laughs> แต่ถ้าอยาก
<laughs> เพราะมันเพราะมันเยอะมันเยอะมากมันมันจะเยอะมาก
ใช่แต่ถ้าอยากจะเคลียร์ต้อง
ต้องมาเรียนครับ โอเคช่วยแล้วนะ
<laughs> โอเค โอเคนะครับ ก็ถ้าเกิดสนใจเรียนกับเรานะครับ ก็ติดต่อมาที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หก สาม เก้า สอง หก ห้า หนึ่ง นะครับ ที่โรงเรียนผมได้นะครับ แล้วก็วันนี้ขอบคุณผู้สนับสนุนทุกท่านนะครับ ได้แก่
อ่าเช็ค
คุณพูดของคุณคุณมือผมคุณ
อ่านี่ไง Schecter กีตาร์ครับ
ครับ Lion Step นะครับ Roto Sound นะครับ NicornCleaning แล้วก็ AntiRustLand นะครับ เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับ เอิร์ธรู้โลกรู้ บ๊ายบายครับ
ครับ